สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวกันค่ะ เป็นเมนูที่ดูหรูหราอู้ฟู่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปกินตามร้านแล้วเนี่ย จานหนึ่งอ่ะจะต้องไม่ต่ำกว่า สองร้อย สามร้อย เลยล่ะค่ะ แต่วิธีทำจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง อันนี้เราจะทำในเตาอบนะคะ เตาอบบ้านที่ใหญ่นิดนึง ถ้าใครไม่มีอ่ะก็ใช้เตาอบเล็กได้นะคะ แล้วก็หม้อลมร้อนก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มก็อาจจะต้องมีตัวถาด แล้วก็ตัวฟอยล์นะคะ ที่เราจะมาห่อหมูอีกทีหนึ่งนะคะ หมูอันนี้ที่ใช้นะคะ เป็นในส่วนของซี่โครงนะคะ อยากให้เลือกเส้นที่ยาวๆแบบนี้นิดนึงนะคะ มันจะเวลามาอบแล้วมันก็จะได้สวยนะคะ น้ำหนักประมาณน่าจะโลกว่าเกือบสองกิโลนะคะ เมื่อได้หมูมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ และเดี๋ยวเราจะเลาะในส่วนที่เป็นผังผืดที่มันจะอยู่ด้านหลังเนี้ยค่ะ ใกล้ๆกับตรงกระดูกนะคะ หรือที่เรียกว่า silver skin นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่เลาะออกเนี่ย อบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ต่อให้อบนานๆนะคะ มันก็จะยังเหนียวอยู่นะคะ แต่ถ้าเราเลาะออกแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เวลากินเนี่ย เนื้อมันก็จะร่อนแล้วก็ไม่มีความเหนียวค่ะ
เรียกว่า silver skin เสร็จแล้ว พอมันเริ่มจับได้แล้ว วิธีทำก็คือ เอาเนี่ยรันไปใต้เนื้อ ดันไปเรื่อยๆ อืม ทีนี้ก็ จับแล้วก็ อืม มันคือส่วนเหนียวของเนื้อ
เราจะพยายามเลาะตัวผังผืดหรือ silver skin ตรงนี้นะคะ ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะพลิกๆดูอาจจะมีเนื้อปิดทับหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองสังเกตดูค่ะ เลาะเลาะไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใช้มือ เอ่อดึงตัวผังผืดอันนี้ออกมานะคะ ถ้ามันลื่นก็ใช้ทิชชู่ช่วยจับอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อสำรวจดูแล้วคร่าวๆแล้วว่าไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ ใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดซับเนื้อให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมฟอยล์มาห่อค่ะ เราจะใช้วิธีอบที่คล้ายๆกับตุ๋นนะคะ ก็คือจะเอาฟอยล์ห่อแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไป แล้วก็ปิดฟอยล์แล้วก็เข้าไปอบประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ เปิดดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าเนื้อเปื่อยแล้วนะคะ ก็หยุดได้ค่ะ ก็เทออกนะคะ เทออกใส่ถาดที่มีตะแกรงนะคะ แล้วก็อบให้เนื้อเนี่ยมีสีสันที่สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็จะอบจนน้ำมันแห้งลงไปอีกนิดนึงนะคะ แต่อย่าอบนานไปกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ เมื่อเราเตรียมหมูในขั้นตอนเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ วางหมูลงไปในฟอยล์นะคะ ฟอยล์ดึงออกมาให้มีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะห่อแบบปิดให้สนิทเลยนะคะ ควรจะวางฟอยล์ลงไปในถาดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผื่อมันหกหรือมันรั่วอะไรขึ้นมานะคะ มันจะได้ไม่เลอะเทอะในเตานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเบสิกเลยค่ะ กระเทียมพริกไทยนะคะ พริกไทยที่ใช้อันนี้จะเป็นพริกไทยดำนะคะ ถ้าไม่มีก็เป็นพริกไทยถักขาวก็ได้ค่ะ ชูจันนะคะ ชูจันที่มันจะเป็นแบบ hot and spice นะคะ แต่ไอที่อยู่ในรูปอันนี้นะคะ มันก็จะกินดีค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ดนะคะ ก็เลยจะใช้อีกขวดหนึ่งเพิ่มนะคะ ฝาแดงๆอันนี้นะคะ ก็จะเผ็ดกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วพอใส่ทั้งสองอย่างนี้แล้วนะคะ มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรค่ะ ถ้าเราอยากจะใส่อื่นๆเพิ่มเข้าไปนะคะ อย่างออริกาโนหรือว่าจะเป็นโรสแมรี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ลงไปเพิ่มได้เลยนะคะ ใบไทม์หรืออะไรต่างๆ ใส่ไปพวกนี้มันก็จะเป็นกิมมิคเล็กน้อยๆทำให้อาหารของเรามีกลิ่นมีรสชาติ จริงๆเป็นกลิ่นมากกว่าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนได้เลยค่ะ สิ่งถัดไปนะคะก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ หรือแคชอัพนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลอันนี้ที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่เป็นน้ำตาลอ้อยแท้นะคะ ที่ไม่ใช่แบบเป็นฟอกสีนะคะ อาจมันจะทำให้มันกลิ่นเนี่ย แล้วก็สีสันของอันนี้นะคะ ของตัวซี่โครงเนี่ย มันเข้มขึ้นแล้วก็สวยขึ้น แล้วก็กลิ่นชัดเจนกว่า ที่จะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ สิ่งสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือกระเทียมค่ะ ปกติเนี่ยจะใส่กระเทียมผงลงไปนะคะ แต่อันนี้นะคะเราทำตัวสามเกลอไว้นะคะ ก็คือจะเป็นกระเทียมที่เราทุบบุเอาไว้กับตัวพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ ก็เลยเอาอันนั้นนะคะมาคลุกๆใส่ไปเลย หรือถ้าใครมีแค่กระเทียมก็ใช้แค่กระเทียมเอาไปบุๆหน่อย เอามาขยี้ขยี้ใส่ลงไปหมักด้วย แค่นั้นก็พอละค่ะ
คือเขาเรียกว่าเคจัน โอเค นี่ก็คือเคจันเหมือนกันแต่เป็นพริก
กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่ทำเอาไว้นะคะ มันเป็นก้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เอาออกมาจากตู้เย็นมาใช้เนี่ยก็เอามาหั่นๆบี้ๆมานิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเอาไปอบเนี่ยเครื่องปรุงหมดนี่เราจะต้องนวดๆให้เข้าเนื้อนะคะ เราจะนวดให้เข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ทั่วก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปิดฟอยล์นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้ เอาเข้าเตาอบนะคะ
เรียกว่าตุ๋น braising
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนะคะว่าใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยหน่อยนึงค่ะ เพื่อความหอมแล้วก็ให้มันซึมซับเข้ากับตัวเนื้อไปเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ น้ำผึ้งไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำตาลน่ะก็หอมแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเอาเข้าเตาอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ นานประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งเราก็มาเช็คดูเนื้อก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามันเปื่อยแล้วนะคะ เราก็พอค่ะ แต่ถ้ายังไม่เปื่อยเราก็อบต่อไปนะคะ หรือ สอง ชั่วโมงแล้วถ้ายังไม่เปื่อยเพื่อนๆก็อบต่อไปได้อีกสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีแล้วก็ค่อยแวะมาดูนะคะ แต่ถ้าเนื้อของเราเปื่อยเรียบร้อยเราก็จะเปิดฝาออกนะคะเปิดฝาฟอยล์ออกแล้วก็อบต่อเพื่อให้สีของเขาสวยยิ่งขึ้นนะคะ จนเราได้สีที่พึงพอใจแล้วเราก็พอค่ะ อันนี้นะคะทุกอย่างเริ่มได้ที่นะคะ เนื้อค่อนข้างนิ่มและคิดว่าใกล้จะเปื่อย น่าจะเปื่อยได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยจะอบต่อนะคะ ทีนี้เอาฟอยล์ออกค่ะ เทน้ำลงในตัวถาดได้เลยนะคะ ก็จะอุ่นแบบ ก็จะอบแบบนี้ไปอีกสัก สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เราก็จะคอยๆดูนะคะว่า เออ เนื้อเราเนี่ยหน้าตาโอเคแล้วหรือยัง ถ้าโอเคเรียบร้อยเราก็พอค่ะ ถ้าโอเคแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อออกมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่เหลือจากการอบนะคะ น้ำหมูพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป กวนในกระทะอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันหวดแล้วแห้งลงให้มันเหมือนมีความข้นมากขึ้นนะคะ เราอาจจะเติมน้ำตาลลงไป เพื่อให้มันมีความข้นแล้วก็หวานมากขึ้น น้ำนี้เราจะมาราดตรงซี่โครงของเรานะคะ
Bbq ในวันฝนตกนะครับ เอามามาพริกหน่อย พอ ความเกรียมได้แล้วเราก็จะทับ
ขั้นตอนนี้นะคะ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แค่เราเอาเนื้อเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในเตาอบให้นานขึ้น จนมีสีสันได้อย่างที่เราต้องการ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการทำซอสราด Bbq นะคะ อันนี้เป็นน้ำที่ ไหลออกมาที่เหลือจากการอบนะคะ เราก็เอาน้ำเนี้ยแหละค่ะมา ทำให้มากวนต่อนะคะ โดยการเติมน้ำตาลก็ได้หรือจะน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ กวนจนมันข้นมากขึ้นนะคะ เหนียวได้ texture อย่างที่เราต้องการนะคะ
ชิมรสชาตินะ
ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยโอเคหมดแล้วนะคะ เราก็เอามาราดหมูได้เลยค่ะ หรือจะใส่ถ้วยเอามาจิ้มก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหมูที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาซอสที่ทำเมื่อกี้นี้นะคะ แบ่งมาราดหมูนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อมันซึมซอสมันซึมเข้าไปในเนื้ออีกทีนึงด้วยนะคะ ถ้าเป็นปกติเราก็จะยกจานนี้ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่ทีเนี้ยอยู่ในช่วงของโควิดนะคะ ที่บ้านก็อาจจะต้องแยกเป็นเซตกล่องอาหารนิดนึงค่ะ คือเดี๋ยวจะไปบ้านคุณแม่นะคะ ก็เลยจะแบ่งเป็นกล่องๆให้แต่ละคนตามแต่ละบ้านไปค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก่อนกินก็อุ่นในเตาอบ จะเป็นหม้อลมร้อนหรือเตาอบติ้ง เตาติ้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ไมโครเวฟก็เปลี่ยนก่อน เป็นจานธรรมดาเอาเข้าไมโครเวฟอุ่นก็ได้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ